ปัญหาส่วยหลังจากที่ได้ผบตรคนใหม่มาแล้วนะครับล่าสุดมีความเคลื่อนไหวจากทางนายสันธนะประยูรรัตน์อดีตตำรวจสันติบาลเนี่ยนะครับก็มองว่าสังคมนั้นจะมีความกังวลถึงการแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าที่ผ่านมาว่าที่ผบตรก็เคยอยู่ในฐานะที่จะสามารถดำเนินการแก้ไขปัญหานี้ได้แต่ไม่ทำ ทีม MONO เจาะข่าวเด็ดของเราได้พูดคุยกับนายสันธนะประยูรรัตน์อดีตตำรวจสันติบาลที่มองว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลว่าที่ผบตรคนใหม่ไม่น่าจะแก้ไขปัญหาส่วยได้เพราะเมื่อย้อนดูประวัติการทำงานของว่าที่ผบตรคนใหม่จะเห็นว่าเคยอยู่ในหน่วยงานที่มีประเด็นว่ามีการรับส่วยอยู่บ่อยครั้งและคาดว่าที่ผ่านมาก็น่าจะรู้เรื่องภายในเป็นอย่างดีเมื่อมาอยู่ในตำแหน่งสูงสุดขององค์กรจึงมองได้สองทางว่าต้องมีนโยบายในการปราบปรามที่ชัดเจนหรือหากมองอีกมุมก็เชื่อว่าสังคมกังวลว่าปัญหานี้อาจไม่ได้รับการแก้ไขเลยรวมทั้งอาจทำให้ตำรวจบางนายที่เรียกรับผลประโยชน์นั้นได้ใจ
เพราะในหน่วยงานที่เขาเคย รับราชการที่ผ่านมาก็มีเกี่ยวข้องกับส่วย แต่ณวันนี้เขามาเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยนะ
ค่ะ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ใช่มีเฉพาะหน่วยงานที่เขาเคยรับราชการนะยังมีหน่วยงานอีกหลายๆหน่วยงานเนี่ยที่มีพฤติการในเรียกรับในการเรียกรับส่วยผลประโยชน์เนี่ย มันอยู่ใต้บังคับบัญชาเขาหมดแล้ว แล้วตอนนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นไหม คือ มันก็คงใครที่มันเกี่ยวข้องได้ประโยชน์มันก็คงเริงร่ากันแล้ว แต่สังคมอ่ะประชาชนเนี่ยเราก็พยายามเราต่อสู้เรื่องอะไรกันล่ะทุกวันนี้ เราอยากให้ข้าราชการตำรวจเนี่ยเขาหลุดพ้น และเขาอยู่ได้โดยไม่มีพฤติการเรียกรับส่วย
ขณะที่อีกคนหนึ่งที่ออกมาให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาส่วยก็คือคนนี้ครับนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลมองว่าปัญหาการรับส่วยเริ่มจากการซื้อขายตำแหน่งซึ่งเจ้าหน้าที่รัฐจำเป็นต้องใช้เงินก็ไปหาเงินจากผู้มีอิทธิพลในพื้นที่บางครั้งก็เป็นมาเฟียข้ามชาติเมื่อสามารถซื้อตำแหน่งได้แล้วก็ต้องตอบแทนให้กับนายทุนซึ่งเป็นผู้มีอิทธิพล และผู้มีอิทธิพลเหล่านี้ก็ได้เงินมาจากการทำธุรกิจที่ผิดกฎหมาย หากผบตรคนใหม่ต้องการแก้ไขปัญหานี้ในระยะยาวนายวิโรจน์ก็เห็นว่าสามารถใช้กลไกการแต่งตั้งยกย้ายนายตำรวจโดยเริ่มจากการเปลี่ยนที่มาของคณะกรรมการตำรวจ หลังจากนั้นต้องแก้ไขโครงสร้างของคณะกรรมการตำรวจในพื้นที่ด้วย ซึ่งถ้าจำกันได้นี่คือตำแหน่งเดียวกันกับกำนันนก เพราะปัจจุบันกลายเป็นว่าตำรวจที่รับส่วยเอาไปจัดสรรให้กับผู้มีอิทธิพลและเข้ามานั่งอยู่ในกรรมการชุดนี้
เริ่มต้นเนี่ยคือตำรวจเนี่ยนะครับก็อยู่ในจุดบนสุดของห่วงโซ่อาหาร ใช่ไหมครับพอ แต่งตั้งคนที่ ไม่เหมาะสมแต่งตั้งพวกคนของตนไปนะครับแล้วคนเหล่านี้ก็คิดว่าตัวเองมีนายตำรวจยศใหญ่ๆเป็นแบ็คอยู่เบื้องหลังนะครับคราวนี้เขาก็กล้าที่จะทำตามอำเภอใจถูกไหมครับคราวนี้เขาก็ไปรีดไปไถ แล้วรีดไถง่ายๆก็คือว่าก็ไปหาร่องหาเรื่องนะครับ จากผู้ประกอบการในพื้นที่นะครับเจอเจ้าพงเจ้าพ่อที่เป็นเจ้าพ่อเล็กๆอยู่ก็ไปรีดไปไถ แต่พอนานวันเข้านะครับ นะฮะเจ้าพ่อก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันต้องยอมให้ตำรวจใหม่ที่มารีดไถด้วยนะทำไมเราไม่สร้างตำรวจที่เป็นลูกน้องของเราเลยล่ะก็เลยเกิดการการเป็นสปอนเซอร์นะครับเอาเงินเนี่ยให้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 ตำรวจที่พร้อม พร้อมเป็นลูกกระจอกรับใช้ตัวเองเนี่ยให้ขึ้นมาเป็นตำรวจใหญ่ๆ
ทีนี้เราถามต่อกับคุณวิโรจน์นะครับ ว่ากรณีการรับส่วยนั้นมีจำนวนมากแค่ไหนแบ่งธุรกิจออกได้อย่างไรบ้าง เป็นไปตามหน้าจอที่เห็นอยู่นะครับ คุณวิโรจน์ระบุว่าก็เป็นธุรกิจผิดกฎหมายอย่างเรื่องยาเสพติด การพนันออนไลน์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ และการค้ามนุษย์หรือแรงงานข้ามชาติ ซึ่งถือว่าเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคง ขณะที่จากการตรวจสอบข้อมูลของคุณวิโรจน์ยังพบว่าส่วยที่มีการจ่ายเงินมูลค่าสูง สาม อันดับต้นๆนั่นก็คือส่วยสถานบันเทิง ส่วยรถบรรทุก และส่วยน้ำมันเถื่อน ส่วนเจ้าหน้าที่รัฐที่รับส่วยหลักๆก็มีทั้งตำรวจ ข้าราชการฝ่ายปกครอง ทหาร รวมทั้งตม.ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่
กฎหมายที่ ตำรวจเข้าไปมีส่วนพัวพันเอาผมละผมเอาเอาให้ครบเลยตำรวจข้าราชการฝ่ายปกครอง ทหารตมดีเอสเอ่อทหารตมด้วยในบางที่นะครับเขาเข้าไปเกี่ยวพันนะนะครับผมว่าอย่าพูดถึงตำรวจอย่างเดียวแล้วเอาว่า ต้องพูดถึงข้าราชการฝ่ายปกครองบางคนด้วยตำรวจบางคนด้วยทหารบางนายด้วยนะครับตมด้วยนะครับอ่าเจ้าเจ้าเจ้าหน้าที่ภาครัฐต่างๆด้วยนะครับที่บางคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องก็มีอะไรบ้างล่ะตอนนี้ยาเสพติดถูกไหม อ่า การพนันออนไลน์แก๊งคอลเซ็นเตอร์การค้ามนุษย์แรงงานข้ามชาติผมคิดว่าอีกสี่เรื่องเนี้ย เป็นเรื่องร้ายแรงมากและเป็นภัยคุกคามกับความมั่นคงของประเทศแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจข้าราชการฝ่ายปกครองบางคนเข้าไปเกี่ยวข้องได้ยังไงอันนี้คือเรื่องหนึ่งนะแต่สำหรับเรื่องส่วยเป็นเรื่องที่ห้ามันก็แยกออกมาอีกว่าส่วยในตอนนี้เนี่ยหนักสุดอ่ะมีอะไรบ้างล่ะส่วยสถานบันเทิงส่วยรถบรรทุกไอ้นี่สองหมื่นล้านส่วยสถานบันเทิงเขาอาจจะมากกว่านั้นนะบางคนตีความว่าเป็นห้าหมื่นล้านนะแล้วก็ส่วยน้ำมันเถื่อน สามส่วยเนี่ยตัวดีสุดเลยมูลค่ามากมายมหาศาล